คลิปนี้ก็มาต่ออีกรอบนะครับจากคลิปเมื่อวานนะสำหรับคนที่เคลมสินไหมไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพหรือประกันอะไรก็ตามนะฮะแต่ถ้าเคสเจอจ่ายจบเนี่ยมันเป็นระดับบริษัทที่เขาไม่มีเงินจ่ายนะไม่ใช่ว่าเขาแย้งด้วยเงื่อนไขที่ไม่คุ้มครองนะแต่ว่า ไม่มีเงินจ่ายครับผมอันนี้มันคนละเคสกันแต่ว่าลักษณะเคสเคสที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเป็นเคส บริษัทประกันประกอบกิจการปกติแล้ว ผู้เอาประกันหรือลูกค้าเนี่ยยื่นเอาประกันไปแล้วถูกปฏิเสธนะครับถูกปฏิเสธถ้าเรามองว่ามันไม่เป็นธรรมนะครับให้เราพิจารณาตัวเองอย่างนี้นะครับ ผมพิจารณาทำงานให้กับลูกค้าเนี่ยจะพิจารณาอย่างนี้ส่วนถ้าพิสูจน์ได้ว่ามัน ลูกค้าเนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขจริงๆอันนี้ถึงยอมรับแต่ถ้าเคลมไปแล้วแล้วยังบริษัทประกันยังไม่พิสูจน์อะไรเลยยังไม่ทำอะไรต่อเลยแล้วพิสูจน์ว่าแล้วตัดสินว่าลูกค้าเนี่ยไม่เข้า เงื่อนไขที่คุ้มครองเนี่ยอันเนี้ยยอมไม่ได้ครับผม คือมันก็มีในเรื่องของที่อันนี้อันนี้ผมยังไม่ร้องเรียนนะแต่ว่าผมเนี่ย ได้ประสานงานทางโรงพยาบาลเนี่ย ส่งส่ง คำโต้แย้งกลับเข้าไปที่สินไหมนะครับใหม่อีกรอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมเพราะว่าเคลมไปแล้วเนี่ยถูกปัดตกเลยโดยที่ว่าไม่ดำเนินการอะไรนะครับแล้วก็บอกไม่เข้าเงื่อนไข บอกว่า เงื่อนโรคที่ตรวจตรวจตรวจเจอเนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขความคุ้มครองบอกและอายุกรมธรรม์ไม่ถึงหนึ่งปีใช่ครับอันนี้ไม่เถียงไม่ถึงหนึ่งปีสำหรับไส้เลื่อนอันนี้ไม่เถียงแต่บอกว่าเป็นมาตั้งแต่กำเนิดพิสูจน์ยังไม่ได้พิสูจน์เลยว่าเป็นมาตั้งแต่กำเนิดจริงหรือไม่จริงนะครับแต่บอกว่าโรคนี้เข้าข่าย อาจจะ แล้วปัดตกเลยมันไม่ใช่มันไม่ใช่นะครับนะฮะ แบบไหนบ้างนะครับที่บริษัทประกันพิจารณาสินไหมผู้เอาประกันที่ไม่ อ่าที่เข้าข่ายไม่เป็นธรรมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแบบที่หนึ่งนะครับตีความหรือแปลความหมายของการสูญเสียผู้เอาประกันชีวิตเป็นไปในทางที่หลีกเลี่ยงนะครับไม่ให้ความสูญเสียผู้เอาประกันเรียกร้องอยู่ในเงื่อนไขเนี่ย การความอ่ะการการความคุ้มครองของสัญญาประกันชีวิต หรือว่าประกันอื่นๆแล้วกันเพื่อเป็นเหตุผลในการปฏิเสธจ่ายเงินผลประโยชน์เช่นการตีความระยะ ว่าคุ้มครองโรคนะฮะระยะที่หนึ่งไม่ได้อยู่ในระยะคุ้มครองร้ายแรงนะครับและเรียก อาจจะเรียกพิจารณาสินไหมนะครับอันนี้คือการตีความนะครับสอง ปฏิเสธหลีกเลี่ยงในการรับรู้นะฮะข้อมูลหรือหลักฐานที่ฝ่ายผู้เอาประกันนะครับชีวิตนำเสนอและพิจารณาเพิ่มเติมเพื่อให้เป็นหลักฐานแสดงถึงสาระสำคัญ ที่เกี่ยวข้องนะครับกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นแก่ผู้เอาประกันนะครับสามตั้งใจหลีกเลี่ยงการใช้เกณฑ์การพิจารณาจ่ายผลประโยชน์ตามกรมธรรม์เป็นไปตามมาตรฐานและเหมาะสมจนทำให้ผู้เอาประกันเสียประโยชน์นะฮะสี่ ปฏิเสธที่จะจ่ายเงินผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยโดยไม่ได้ดำเนินการตรวจสอบนะฮะ อย่างเหมาะสมความสูญเสียของผู้เอาประกันชีวิตและ อ่าผู้เอาประกันชีวิตนั่นแหละฮะและอ้างว่าการหรือประกันสุขภาพก็เหมือนกันหรือประกัน และอ้างว่าการสูญเสียที่เรียกร้องนั้นไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขความคุ้มครองสัญญากรมธรรม์ประกัน นะฮะผู้เอาประกัน ชีวิตได้ทำไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ คือลักษณะนี้ถ้าเขา ถ้าเราถ้าเรารู้สึกว่าฝ่ายสินไหมไม่ได้ดำเนินการอะไรที่มันแบบ มันครอบคลุมแล้วจนขนาดนี้แล้วปฏิเสธเลยเนี่ย พยายามโต้แย้งครับผมพยายามโต้แย้งเข้าไปในสินไหมเขาถ้าเขาไม่รับอีกก็ร้องเรียน step ต่อไปที่คปภ.ครับผมตรงเนี้ยผมต้องดำเนินการให้กับลูกค้าผมแน่ๆเพราะว่า คือยื่นเคลมไปหลักฐานปุ๊บอ้าง อาการไส้เลื่อนเนี่ยอาจจะ คือเงื่อนไขเงื่อนไขเหตุผลเนี่ยอาการไส้เลื่อนเนี่ยมันอาจจะนะ มันไม่ได้ฟันธงนะ อาจจะลูกค้านี่อายุมาใช้ชีวิตมากี่ปีแล้วอาจจะ เป็นมาตั้งแต่กำเนิด ปัดตกเลยครับโดยไม่พิสูจน์อะไรนะฮะอันนี้โดยไม่พิสูจน์อะไรโดยแพทย์ที่รักษาเนี่ยก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าฟันธงทางการแพทย์ว่าคนคนเนี้ย เป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ อันนี้กล้องผมจะสะดุดนิดนึงนะครับมันมีปัญหาตอนนี้ผมยังแก้ไม่หายนะฮะโทรศัพท์ผมเนี่ยผมจะเปลี่ยนละเริ่ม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 หงุดหงิดละนะครับ ครับผมเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากเลยนะครับอ่าต้องขออภัยนะอาจจะปากไม่ตรงกับเสียงนิดนึง ถ้าเราเคลมประกันแล้วเราเข้าเงื่อนไขเลยระยะเวลาเราคอยแล้วเนี่ยเวลาเราเคลมไปแล้วเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้พิจารณาเราอย่างเต็มที่ แล้วไม่ได้หาหลักฐานแล้วก็ไม่ได้สืบค้นอะไรเพื่อที่จะปฏิเสธเราแต่ปัดตกทันที อย่าไปยอมครับผมได้ไม่ได้เราไม่รู้แต่อย่าไปยอมจะได้เมื่อไหร่เราไม่รู้เพราะว่าถ้าเราเสีย เสียตรงนี้ไปปุ๊บมันจะกลายเป็นเขาอ้างได้สืบเนื่องต่อได้อีกครับโรคอื่นๆที่มันสืบเนื่องจากอาการตรงนี้ที่เขาจะปฏิเสธความคุ้มครองเรามันจะสืบเนื่องหลายอย่างมันจะทำให้เราเสียสิทธิ์ในสัญญากรมธรรม์ตัวนั้น นะครับใน New Health Standard ที่เขากำหนดไว้เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้สึกไม่เป็นธรรม เราต้องโต้แย้งกลับเข้าไปถ้าโต้แย้งกลับไปแล้วยังไม่พิจารณาอีกนะครับก็ร้องเรียนไปที่คปภ.ครับผม ใครสนใจประกันชีวิตประกันสุขภาพก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับอันนี้แนะนำนะครับ เรื่องเคลมสำคัญนะครับเรื่องเคลมสำคัญนะครับเรื่องสุขภาพลูกค้าก็สำคัญกว่านะฮะให้ดูแลสุขภาพก่อนนะครับส่วนเรื่องเงื่อนไขการเคลมหรือว่าข้อตกลงที่จะต้องเคลียร์กับบริษัทประกันยังไงก็ต้องดำเนินการต่อไปถึงแม้ลูกค้าผมจะไปรักษาโดยใช้สวัสดิการอื่นก็ตามแต่เงื่อนไขนี้ก็ต้องเคลียร์ให้ได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ